ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ทุกคนหรือว่าซีซั่นใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตนะครับทุกคนต้อนรับทีมชาติหรือว่าต้อนรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้าง สิ่งที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทุกคนมีอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปเลยครับว่าวันพรุ่งนี้นะผมเป็นการอัปเดตเวอร์ชันของ สามจุดหกจุดศูนย์ นะครับทุกคนก็มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่คนหรือว่าซีซั่นใหม่นั่นเองนะครับทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของ สามจุดหกจุดศูนย์ นะครับแล้วก็การอัปเดตซีซั่นที่ เจ็ด นั่นเองนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือการเตรียมพื้นที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเพราะว่ามันมีการอัปเดตตัวแอปหรือว่าอัปเดตตัวเกมทั้ง Android และ iOS คนหรือว่าทั้ง iPhone และก็ Android อะไรประมาณนี้นะครับก็มีการอัปเดตตัวเกมหรือตัวแอปกันเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมเตรียมพื้นที่ให้พร้อมด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเมื่อเกมเปิดมานะครับจะได้อัปเดตทันทีนะครับคนไม่ต้องเสียเวลานะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับทุกคนเหลือพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่กันบ้างเหลือเยอะมากมายกี่กิกเท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับและสำหรับการอัปเดตซีซั่นใหม่ก็คือเป็นการอัปเดตซีซั่นที่เจ็ดนะทุกคนก็คือเป็นการต้อนรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นซีซั่นเจ็ดครับทุกคน Battle at the Top of Euro ทุกคนหรือว่าเป็นการต้อนรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับส่วนนักเตะแพ็คใหม่นะทุกคนก็คือก่อนหน้านี้นะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมานะครับก็คือเป็นสอง Big Time ด้วยกันนะครับเป็น Big Time ของเลโอเนลเมสซี่จากอาร์เจนตินานะครับแล้วก็ Big Time ของอองตวนกริสมันจากฝรั่งเศสนะครับซึ่งสองตัวนี้นะครับก็อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะถูกเพิ่มเข้ามาเป็นแพ็คเหมาครับทุกคนก็คือเป็นเหมาทีมชาติแบบนี้นะครับเป็นอาร์เจนตินาพรีเมียมทุกคนเลยก็ฝรั่งเศสพรีเมียมอะไรประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็คือต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันจะมารูปแบบนี้หรือว่ารูปแบบไหนนะครับรวมไปถึงแพ็คอื่นๆนะทุกคนบอกเลยว่ามาแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับว่าจะเป็นแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับทุกคนแพ็ค Showtime นะครับแพ็ค Big Time แพ็คทีมชาติอะไรประมาณนี้บอกเลยว่ามีเข้ามาเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับก็เตรียมตังรอกันได้เลยนะครับและในส่วนของอีเวนต์ต้อนรับฟุตบอลยูโรนะครับวันนี้ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาแน่นอนเช่นกันนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์ของทีมชาตินะครับทุกคนอันนี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับก็ในส่วนของ match pass ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับสำหรับการต้อนรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมณตอนนี้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปเลยครับว่าต้องเตรียมพื้นที่ในมือถือนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเหลือพื้นที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆก่อนแล้วกันนะทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำการอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Forward. Takes it forward.